ก็ดีกว่า pre-test ทั้งหมดทั้งปวงอ่ะก็คือถ้าคุณติด MWIT โอกาสติดเตรียมมันก็สูงอ่ะแนะนำให้ไปสอบครับมีความรู้เท่ากันคนนึงชินสนามมีคนนึงไม่ชินเนี่ยก็มีผลนะมีผลให้สอบติดสอบไม่ติดมากมากเลยด้วยนะครับเพราะเลขมันคือวิชาที่ต้องสะสมอ่ะการวิ่งมาราธอนการสะสมก็คือเลขอ่ะสวัสดีครับพี่แม็กซ์เชยธรครับ อ๋อก็เปิดโค้ง MWIT นะทบทวนโจทย์กันอีกสักครั้งหนึ่งก็จะเน้นตามที่ข้อสอบจริงเน้นเลยก็คือมี part ปกติโจทย์ปัญหาธรรมดาทั่วไปพิชะแก้ระบบสมการอะไรทั่วไปแล้วก็ part ที่เน้นเลขาคณิตที่ผมคิดไว้นะแล้วก็อาจจะคิดว่าน่าจะหา unseen ให้อ่านสักบทความ2บทความอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ฝึกตอบคำถามจากบทความอะไรเงี้ยครับ3 part หลักๆประมาณเนี้ยเหมือนข้อสอบจริงอ่ะคิดว่าครับ รอบแรกเลยก็คือมี part ธรรมดาแล้วก็โจทย์ก็เน้นเลขาแล้วก็มี part unseen เล็กน้อยใช่ คือ unseen ผมว่ามันไม่มีใครมีจุดเด่นหรอกเอาจริงหนึ่งก็ใช้ข้อสอบเก่าสอนสองก็หาบทความมาให้อ่านนั่นแหละคิดว่าประมาณนั้นคิดว่าคนออกก็น่าจะเป็นคนรุ่นผมลบ10ลงไปอ่ะไม่เกินเนี้ยเขาคงชอบพวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอ่ะหามาให้อ่านอะไรเงี้ยตามภาษาเด็กโอลิมปิกเก่าอะไรเงี้ยผมคิดว่างั้นนะ9 10 11ใช่ไหมฮะบ่าย3ถึง5โมงหวังว่าจะมากันได้มาไม่ได้ก็ไลฟ์ได้เรียนไลฟ์ได้เรียนออนไลน์ได้แล้วก็ลงเทปก็ได้หลังสดรีบๆลงหน่อยแล้วกันเพราะว่าเปิดใกล้สอบแล้วเพราะมันเป็นโค้งอ่ะ MWIT ต้องไปสอบนะครับจำเป็นมากเพราะว่าเป็นเสมือนการ pre-test นะมันก็คือการ pre-test ชนิดหนึ่งอะว่าเราแม่นเลขกับวิทย์ขนาดไหนอะไรเงี้ยก็ดีกว่า pre-test ทั้งหมดทั้งปวงอะก็คือถ้าคุณติด MWIT โอกาสติดเตรียมมันก็สูงอะแนะนำให้ไปสอบครับการชินสนามอะไรก็เกี่ยวหมดฮะมีความรู้เท่ากันคนนึงชินสนามมีคนนึงไม่ชินเนี่ยก็มีผลนะมีผลให้สอบติดสอบไม่ติดมากมากเลยด้วยนะครับ ขอบเขตที่จะสอบนี่ก็พีชะนะครับเลขาแล้วก็ความได้เป็นสถิติแล้วก็ unseen เน้นเลขาถ้าหัวข้อละเอียดก็ไปดูในเพจพี่แม็กก็ได้ก็มีโพสต์ไว้เหมือนกันว่ามีหัวข้ออะไรบ้างสมการอะไรเงี้ยหรือไปดู4ภาคเรียนของม.1 เทอม1ถึง2เทอม2ก็ได้ก็เหมือนกันครับผม MWIT 1แล้วกันครับ MWIT 1 MWIT 2ครับ MWIT 1 MWIT 2น่าจะเป็นคอร์สที่โจทย์ดี MWIT 2ก็ใช้ได้ถึงรอบ2เพราะฉะนั้นก็ MWIT 1สำคัญ ได้นะครับก็มีคนทำอยู่ที่พื้นฐานที่เราสะสมมาเพราะเลขมันคือวิชาที่ต้องสะสมอ่ะการวิ่งมาราธอนการสะสมก็คือเลขอ่ะสะสมมาเรื่อยๆอ่ะดีที่สุดจริงๆคนที่เรียนเนื้อหาแค่1เทอม1ถึง3เทอม2ของผมก็ได้เจอโจทย์ไปประมาณหนึ่งแล้วอ่ะเพราะว่าในคอร์สเราเน้นโจทย์อยู่แล้วเน้นโจทย์ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วมันก็สามารถจะไปต่อได้อ่ะได้ทุกอย่างอ่ะ ข้อสอบเตรียมปีนี้ก็น่าจะมีเปลี่ยนหัวหน้าหมวดนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็มาอัปเดตกันหลังจากเขาประกาศแล้วว่าหัวหน้าหมวดเป็นใครแล้วกันนะฮะแล้วก็จะติวฟรีให้ 10 ข้อซึ่งก็รอติดตามได้เลยในเพจผมก็ได้รอติดตามได้เลยเดี๋ยวจะมีอัปเดตแนวข้อสอบให้ส่วนวิทย์เนี่ยมีติวฟรีอยู่แล้วนะครับก็ไปกดรับได้ในแอป ATHOME ได้เลย